ที่เราตั้งมูลนิธิสัมมาชีพขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นเครื่องมือช่วยประเทศไทยให้มีการเปลี่ยนครั้งใหญ่ ทีนี้ถ้าถามว่าเปลี่ยนใหญ่ประเทศไทยปีนี้ที่พูดถึงเนี่ยมันคืออะไรนะ มันคืออย่างนี้ฮะ เป็นปีที่เรียกว่าอรุโณทัยหรือปีแห่ง การเกิดขึ้นของสัมมาทิฏฐิ ของการพัฒนาประเทศไทย การพัฒนาเนี่ย มันต้องการแนวคิดที่ถูกต้อง ทฤษฎีที่ถูกต้องหรือว่าทิฏฐิ ถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยมันนำไปสู่สัมมาพัฒนา ถ้าทิฏฐิมันไม่ถูกต้องเนี่ย มันก็ไม่นำไปสู่ความสำเร็จแล้วอาจจะนำไปสู่ปัญหามากขึ้นนะ แห่งการพัฒนาที่ผ่านมาทั้งโลกเนี่ยรวมทั้งประเทศไทยเนี่ยมันไปในทิศทางที่ผิดนะฮะ แล้วก็ก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำสุดๆเลยอะไรที่เหลื่อมล้ำสุดๆเนี่ย มันจะเกิดความปั่นป่วน รุนแรงโกลาหลไปหมด จุดสำคัญที่สุดของมนุษย์เนี่ย คือการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล ระหว่างคนกับคนและคนกับสิ่งแวดล้อม ถ้าสมดุลเนี่ยมันก็สงบเงียบยั่งยืนมีความสุขสุขภาวะเนี่ยอย่างร่างกายของเราเนี่ย ถ้าเรามีสุขภาพดีมีความสมดุลเนี่ยมันก็สุขภาพดีแล้วก็อายุยืน แล้วก็ความเจ็บป่วยทุกชนิดเนี่ยเกิดจากการเสียสมดุล เพราะฉะนั้นขณะนี้ประเทศไทยเนี่ยเสียสมดุลโลกเนี่ยเสียสมดุลนะเพราะไม่ได้พัฒนาเพื่อ เอาการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลเป็นตัวตั้งทีนี้ที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิการพัฒนาประเทศไทยเนี่ย คือการ สร้างสัมมาชีพเต็มพื้นที่นะฮะ สร้างสัมมาชีพเต็มพื้นที่นี่แปลว่าทุกพื้นที่ทุกคนหมดนะทุกหมู่บ้านทุกตำบลทุกอำเภอคนมีอาชีพมีรายได้ต่างๆเนี่ยนะอันนี้มันถึงจะเกิดความสมดุลนะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นจุดคานงัดจุดคานงัดประเทศไทยเนี่ย งัดไปสู่สัมมาพัฒนา8มิติด้วยกันเศรษฐกิจ จิตใจ สังคม สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม สุขภาพ การศึกษา ประชาธิปไตยมันต้อง บูรณาการอยู่ในกันและกันเพราะว่าเรื่องทั้งหมดมันไม่ได้แยกกันมันเชื่อมโยงกัน ทีนี้ความหมายของสัมมาชีพเนี่ย คือ อาชีพที่ไม่เบียดเบียนตนเอง เบียดเบียนตนเองนี่หมายถึงทำให้ตัวเองสุขภาพไม่ดี ครอบครัวแตกแยกนะ ไปคนละทางสองทาง เราเคยไปเจอผู้หญิงชาวบ้านเนี่ยเดิมสามีก็ไปรับจ้างทำงานที่อื่นตอนหลังเนี่ยเขามาทำเกษตรผสมผสานนะ เกษตรยั่งยืนหรือเกษตรสมดุลอยู่บ้านอยู่กับลูกกับเมียต่างๆภรรยาเล่านี่น้ำตาไหลเลยว่าเนี่ยได้มาอยู่พร้อมกันแม่ลูก ทำให้ครอบครัวอบอุ่นด้วยนั่น คือการมีสัมมาชีพเต็มพื้นที่มันทำให้ครอบครัวอบอุ่น <laughs> อาชีพที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ตอนนี้อาชีพเบียดเบียนคนอื่นนี่เยอะมากเลยโอ้ยหลอกลวงให้คนมาเสพนั่นเสพนี่ซื้อของไม่จำเป็นอะไรต่างๆนั่นนะสัมมาชีพนี่ไม่ทำอย่างนั้นนะ อาชีพที่ไม่เบียดเบียนสิ่งแวดล้อมคือไม่เบียดเบียนโลก ทุกวันนี้โอ้โหไอ้เศรษฐกิจมันทำลายสิ่งแวดล้อมไปจนหมดจนเกิดโลกร้อนอะไรขึ้นเนี่ยนะธรรมชาติเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเพราะธรรมชาตินี่เหมือนเป็นแม่ การไป ทำลายสิ่งแวดล้อม มันก็เหมือนมาตุฆาต ไปฆ่ามารดา มนุษย์เขาจะเรียกว่าพระแม่ธรรมชาติพระแม่คงคาพระแม่ธรณี นะอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นต้องเป็นอาชีพที่ไม่เบียดเบียนโลกคือไม่เบียดธรรมชาตินะ อาชีพที่มีรายจ่ายน้อยกว่ารายได้ เพราะนั้นก็จะมีเงินออมไม่เป็นหนี้ การเป็นหนี้เนี่ยมันทำให้รู้สึกมันบีบคั้นนะ ต้องหลุดหนี้แล้วก็มีเงินออมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถึงจะเรียกว่าสัมมาชีพทีนี้ถ้าดูตามนี้เนี่ย การมีสัมมาชีพเนี่ย มันเป็นทั้งเศรษฐกิจ ที่ กระจายทั่วถึงไม่ใช่รวยกระจุกจนกระจายนะอันนี้กระจายทั่วถึงเพราะว่าเต็มพื้นที่เป็นเศรษฐกิจเป็นจิตใจ เป็นสังคม เนี่ยไม่เบียดเบียนกันเป็นศีลธรรม เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยอยู่ในตัวเสร็จหมดเลย เพราะถ้าเราไปดูนะ ตัวสัมมาชีพเนี่ย มันทำให้เกิดการอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ถ้าพูดสัมมาชีพเฉยๆเนี่ยมันเหมือนเป็นเทคนิคไปช่วยทำมาหากินแหละแต่เต็มพื้นที่เนี่ยมันกลายเป็นนโยบายนะมันต้องช่วยกันสร้างให้เต็มพื้นที่เพราะทุกฝ่ายจะดีขึ้นหมด